สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมกับอาจารย์เดียที่จะทำนายในศาสตร์ของ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีประจำเดือนพฤษภาคม มาดูกันนะคะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนพฤษภาคมเป็นไพ่ใบไหนราศีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ Temperance นะคะไพ่ Temperance ซึ่งเป็นไพ่ประจำเดือนธันวาคมอยู่แล้วด้วยเนี่ยประจำราศีธนูนะคะก็จะบ่งบอกถึงการที่สำหรับคนมีคู่อะค่ะมันยังมีความพลิกไปพลิกมาไม่แน่นอนมีการปรับสมดุลในเรื่องของความรักแล้วก็มีเกณฑ์ห่างกันเพราะการเดินทางด้วยอะค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานไกลกันอยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์การห่างเหินกันมากขึ้นแล้วก็มีการสลับคู่สลับใจอะไรตรงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีเพราะว่าเกณฑ์ความรักสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้มีความไม่หนักแน่นมั่นคงเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยพยายามออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ให้คิดถึงสิ่งดีๆแก่กันเยอะๆนะคะก็จะสามารถทำให้ความรักของคุณเนี่ยเดินทางต่อไปได้ไม่อย่างนั้นมีเกณฑ์สูงที่มีจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่กดดอกจันสาม สาม หก สอง หนึ่งแล้วก็โทรออกทีนี้ก็ได้ทราบกันแล้วว่าเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ